มื้อนี้ก็อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์ม มื้อนี้ผมก็สิพา เอฟ ซี แล้วก็ พี่น้องชาวงัวที่กำลังเฮ็ดคอกงัวเนาะครับ ก็สิมารีวิวคอกครับรีวิวคอกอยู่ฟาร์มครับ ว่ามี เอฟ ซี ถามเขามาว่ารีวิวคอกให้ดูหน่อยผมก็สิ จัดให้ครับ ไปครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับในการเฮ็ดคลิป ไปครับ ไป ฝั่งทางนี้ก็สิเป็น อ่า คอกไม้ครับ คอกไม้ยูคา คอกไม้ยูคาก็สิ เป็นคอกแม่บอกครับ คอกไว้ถ้าให้แบบ แม่ที่ว่าตั้งท้องแล้วรอคลอดมาอยู่นี่เบิดเลยครับ คอกทั้งหมดก็สิเป็นคอกงัวน้อยครับหันไปเบิ่งครับ เป็นคอกงัวที่ว่า เรานำเข้ามาใหม่เราก็มาพักอยู่นี่นะครับ ก็มาเบิ่งข้างในครับ อ่า ตัวนี้ก็ คอกอยู่ก็สิประมาณ อ่า สามเมตรคูณห้าเมตรนะครับ หม้องนี้สามเมตรคูณห้าเมตร ก็สิเป็น เสาเหล็กเสาคานนี่ก็เป็น ใช้เป็นไม้ยูคาครับ ไม้ยูคา ประหยัดต้นทุนไว้ก่อนครับก็เป็นคอกไม้บ้านๆธรรมดาครับ แต่ห้างก็เป็นห้างปูน ห้างปูนนี่จ้างสร้างครับ แต่เป็นไม้หรือว่ามุงสังกะสีนี่ ก็เฮ็ดเองครับเฮ็ดกับพ่อ ให้เบิ่งเบิ่งได้หลายคอกครับ นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งอันนี้ผมแนะนำเลยครับ นี่แผ่น แผ่นสังกะสีใสครับ เพื่อหยังวะติ เพื่อที่ว่าให้แดดส่องลงมาถูกพื้นละขี้มันแห้งครับนี่ครับ มาเบิ่งขี้แห้ง นี่ครับ ขี้แห้งแบบ แห้งเลยครับ มันก็เป็นข้อดีเนาะครับเนาะ ถ้าสิใส่เบิดหลายมันก็สิแดด อยู่หม้องนี้ก็สิทั้งเบิดก็สิมีอยู่ หกคอกครับทางนี้ก็สิเป็นห้องคลอด ถ้าจะเฮ็ดแล้วครับ เสาเสามันนี่ผมใช้เป็นไม้ ไม้หยังน้อ เดี๋ยวต้อง พ้อเพิ่นว่าไม้หยังครับ ไม้สากบ่ครับ นี่ล่ะครับ ทางนี้ก็สิเป็นเป็นไม้ครับ ทางพู้นสิเป็นเหล็กมีแหน่ แต่ว่าตอนนี้เหล็กมันแพงก็สิใช้เป็นไม้เบิด มันก็สะดวกครับ ให้เอาถิ่มไว้ให้เพิ่นกินเลยครับ ตรงนี้ก็คือเก็บขี้ทุกๆสองมื้อครับสองมื้อเก็บสองมื้อเก็บ น้ำก็สิเอาไว้ข้างหลังจั่งซี้ครับ เพิ่นได้กินตลอดทั้งคืน ครับกับเบิ่งบรรยากาศไปนำครับ บรรยากาศ หลังคอก แล้วก็เกลือแร่ครับ เกลือแร่มาทางนี้ครับ นี่ครับเกลือแร่เกลือแร่คือผม ใส่ก้อนห้าโลครับ แบบนี้มันสิบ่แตกง่ายครับนี่ครับห้อยเพิ่นเลียกิน ตัวนี้บ่ถึงเดือนนะครับนี่เพิ่นเลียเลียกินแบบ กินสู่ทางครับนี่มันหมุนได้ตลอด มันก็สะดวกสบายครับ เราก็บำรุงทั้งฉีดทั้งกินนะครับ นี่ครับมาเบิ่ง อ่าสิมาเบิ่งให้เบิ่งพื้นครับพื้นไอ้ห้าง สิอ่ะเอาเฟียงเอาก่อน นะครับมาเบิ่งพื้นห้าง ห้างตัวนี้ผมสิผมใส่อิฐ อิฐ อิฐบล็อกนะครับสองก้อนมาทางนี้สองก้อนก้อนละก็สิประมาณแปดสิบเซน แล้วก็ข้างหลังนี่สามก้อนครับนี่มองนี่ สามก้อนนี่ ตัวนี้ข้างหน้าสี่ก้อนครับ สี่ก้อน แล้วก็เทพื้นครับแข็งแรงครับนี่ครับ แข็งแรงครับ เราก็ใส่ให้กินหัวอาหารเราก็เอาเทลงนี้เลยครับ เพิ่นก็สิเลียกินแลบๆๆๆเลยครับ นี่นะครับ คอกไม้ครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ใช้งาน มีสิบปีขึ้นนะครับ พอมีเงินมีทุนแล้วเราก็จั่ง เฮ็ดให้มันมาตรฐานกว่านี้ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นเฟียงที่บ่ทันได้เก็บเนาะครับก็สิ ว่าสิเฮ็ดคอกเฟียงอยู่นี่ครับ แพนไปให้แหน่ครับ คอกเฟียง แล้วก็สิ มาเบิ่งเอ่อ ห้างทางพู้นครับ งามบ่ครับ พยุงไทย หลังของงัวงามงาม ไว้ถ้าเป็นฮ่มนี่แหละครับ <laughs> พยุงไทย นี่ครับเฟียงที่ผมกักตุนไว้ ห้างนี้ก็สิเป็นห้างยาวครับ เป็นสำหรับ งัวที่ว่า นำเข้ามาใหม่ครับ ก็สิมาพักไว้คอกนี้ ขี้ก็แห้งครับขี้อยู่นี่เพราะว่าใส่แผ่นนี่คือกันครับ แผ่นใสนี่ แห้งดีครับ ก็สิให้เบิ่ง เบิ่งหลังคอกก็เป็นคอกหลังแปลงปล่อยครับทางผลเขียวๆอันนี้คือใส่ใส่ขี้งัวแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ นี่แหละครับก็เป็นคอกอยู่ฟาร์มโดยโดยคร่าวๆครับ นี่ก็เป็นไม้ยูคาคือกันครับ ก็สิ มาบอกมาบอกงบประมาณในการเฮ็ดเฮ็ดคอกสองคอกนี้นะครับ อ่าคอกตัวนี้ก็สิ งบประมาณที่เฮ็ดก็สิอยู่ประมาณ ห้าหมื่นครับรวมทั้ง ไอ้จ้าง จ้างเทพื้น เฮ็ดรางส่วนมากสิจ้างเฮ็ดรางแล้วก็ซื้อของครับ มีซื้อเหล็กซื้อสังกะสีนี่แหละครับ สังกะสีตัวนี้ผมใช้เป็นแบบสังกะสีมิลอนนะครับ ก็สิถูกกว่าสันไทยแหน่ ก็ใช้ไม้ก็สิแพงแหน่จักหน่อยครับ โอ๊ยใช้เหล็กใช้เหล็กก็สิแพงเพราะเฮ็ดตอนเหล็กแพงแพงเลยครับ แต่ว่าคอกไม้คอกไม้อยู่ประมาณ บ่เกิน บ่เกินสี่หมื่นครับทั้งเบิดเลย ทั้งสังกะสี แล้วก็ค่าเลื่อยไม้ไม้นี่ไม้ของเจ้าของครับ เลื่อยไปของเจ้าของก็สิมีซื้อ ซื้ออิฐอิฐบล็อกซื้อปูนซื้อหินซื้อทราย ครับตะปูน็อตอิหยังก็ซื้อครับ คอกนี้สิอยู่ประมาณ บ่เกินสี่หมื่นครับผมรวมรวมให้เลยเพราะว่าค่าแรงเราบ่ได้จ้าง เราเฮ็ดเองครับ ก็ที่ ได้ได้มัก ได้มักอยู่ครับทางนี้ ทางนี้ก็ เฮ็ดเองแหน่ช่วยช่วยกันกับช่างนั่นล่ะครับก็จ้างนำเพราะว่า เราก็บ่ทันได้ ไอ้รู้ว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะครับเนาะเราก็จ้างช่างที่ว่าเพิ่นชำนาญหรือแบบ เชี่ยวชาญในด้านนี้ก็มาช่วยกันครับ พอหลังหลังก็เฮ็ดเองล่ะครับคอกนี้ ได้มักครับ ก็สิ ขึ้นป้ายงามงามล่ะครับบัดนี้เพราะว่า มันก็สิเป็นรูปเป็นร่างเนาะครับเนาะในการเฮ็ดฟาร์ม ผมก็ ทั้งเลี้ยงมานำแล้วก็ศึกษานำ งบก็ งบที่เฮ็ดก็ มี มีอาเพิ่นนี่ล่ะครับ เป็น เป็นทุน พ่อแม่นี่ล่ะครับ ช่วยกัน เฮ็ดคอกก็เฮ็ดเทื่อเดียวล่ะครับ หวังว่าใช้งานก็สิบปี ซาวปี ก็ว่าสิให้มันได้ครับ เลี้ยงวัวก็อยู่นี่ทั้งเบิดก็สิบหกตัวครับ เอ๊ย สิบ สิบสองตัว วัวสิบสองตัว แล้วก็ควายสี่ตัวครับ อ่า ปลูกหญ้าก็สิหกเจ็ดไร่แปดไร่ก็จะขอเพิ่นปลูกอีกอยู่ดอกครับ ก็เหลือก็จั่งขายครับ หญ้าก็ได้ เฟียงก็หาซื้อเอา ข้าวก็เฮ็ดน้อยน้อยลง ขี้ก็ใส่นาเนาะครับ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มาอัปเดต อัปเดต อ่า รีวิวคอกวัว งบประมาณเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้รู้กันเนาะครับว่า มันเท่าใดเท่าใดว่า มันสิแพงบ่จั่งซี้นะครับ สั่วสิได้มาเป็นโพธิ์ศิริฟาร์ม มาเป็นคอกวัวคอกควายอยู่นี่ ครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์ม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์ม ขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย